เลยปั๊มปั๊มปั๊ม
อ๋อมาถึงถ้าตายมันจะไอ้นี่เหรอ
น่าหายหมดหลอดเลยนะเหี้ย
เฮ้ยอะไรใครทำอะไร
สิได้นะ
ไอ้กูก็ รับแทนแม่ง
ลมหมุน อธิบายระบบ member กับ sub ของช่องสั้นๆ ถ้าเป็น member ของ YouTube ก็จะได้ 1. ดูคลิปก่อนที่จะปล่อยลงสาธารณะ 2. ได้ดูไลฟ์ย้อนหลังที่บางวันมีเนื้อหาอันตรายเกินไป 3. ได้เข้า Discord เฉพาะ member 4. ได้ดูวิดีโอลับที่มีแต่ member ที่ได้ดู ซึ่งเริ่มต้นเพียงเดือนละ 20 บาท ส่วนถ้ากด sub ใน Twitch นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษเหมือนกับของ YouTube เลย แต่ว่าเวลาดูไลฟ์ใน Twitch เนี่ยก็จะไม่โดนโฆษณา แล้วก็ได้แต้มช่องเยอะขึ้นเอาไปแลกมงตีนจริงจังหรือว่า sub ฟรีก็ได้ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ 69 บาท ขอบคุณทุกคนที่ชอบและสนับสนุนคลิปของผมด้วยนะครับ
ตื่นขึ้นมา
เฮ้ยกูได้ท่าแล้วกูได้ท่าแล้ว
ต้องมีสมุไร
ไม่ได้
มึงดูกู
ไหนพี่
มึงทำเฮียอะไรกัน
เฮ้ย
แบง
เฮ้ยอะไรใคร
พลัง
กระโหลกแตกอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เ
เยี่ยมมากแปงสวยงาม
เอ้ากูไม่ตาย
ลาก่อนทุกคน
เล่นด้วยดิ
เจอกันใหม่ ที่โลกหน้า
วิ่งเร็วมากใช่ไหม
อุ้ยดาบกูมันไฟเลย
บอก
เอ็งทำอะไรวะ
ลาก่อนพี่พี่มองบนฟ้าดิ
เฮ้ยมึงทำเฮียอะไร เว้ยช่วยด้วย
อ้าวชิบหายแล้วกู
ดิพี่
เอ้า นี่ไง
เอาแล้วขัดทำไม
เอ้ากูจะไปรู้เหรอไหนมีท่าอะไรโชว์ดิ
อีเซอร์สับรอ
เอ้ากูเดินไม่ออกทีมช่วยกูดีกูเดินไม่ได้
ช่วยมึงอยู่
พี่อยู่ตรงพื้นวะ
เออช่วยกูทีเออกูตัวดำเลย
เฮ้ยแม่มึงสิกดอยู่ท่าเดียวเฮีย
เหี้ยอะไรวะ กลางอาณาเขต
เฮ้ยกูหนีก่อน
อ้าวไม่ใช่นี่เฮีย
มันไม่มีโว้ย
ปึ๊บ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ฝนตกอ่ะฝนเลือด
ฝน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 
โอ้
ตาบอดเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใครกลางอาณาเขต
เล่นน้อย
เปิดตีแล้ว
เจขอพลังหน่อยเจ
เจขอพลังหน่อย
พี่เจนไม่ว่างตอนนี้
ไม่
กำลังรออยู่
เอา แล้วกูกดมาดิ
มันไม่รู้เรื่องแล้วกูยิงหัวควันดำแม่งตายเลยคำพูดยังขึ้นอยู่เลยเหี้ยเชี่ยช้างงู
รอดเหรอรอด
ไปลุมตี
รอด
พี่ลองติดพิษตายนะพี่
โอ้พี่
มาโหลากา
เฮ้ยตัวโคตรโกงอ่ะ
เฮ้ยพี่แบงค์
เย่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 
เฮ้ยมาโหลากาพี่สู้ผมได้เปล่า
กูดูอย่างทรงแล้วมันไม่น่าปรับตัวนะไม่น่าจะใส่เดียวอย่างเดียว
ฟุตบอลกำลังร้องไห้
โหลากาพี่ไหวป่ะพี่
พี่ปรับทิศทันเปล่าพี่ปรับกับทิศทันไหม
พี่ไหว
โอ้โหลากา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เยี่ยมโหลากายังไง
ต้องเลือดเท่าไหร่
ไม่ลงเอาให้ตายเลยพี่คือผมต้องตายด้วยบูพี่
มานะเว้ย
ตกตายเพราะปลา
เอา
ปลาที่จะขาด ใช่พี่
เฮ้ยนี่ไงโลเลย
ป้องกันสมบูรณ์แบบ
แล้วพี่แดง
โอ้ยแล้วแม่งกด skill ได้รัวเลย ไอพี่แล้วตอนได้ไอเนี่ยตอนได้ ulti ของตัวนี้
เอางี้มัน cast 3คนได้ไหม
มันต้องกดพร้อมกันอ่ะ
นับ
1 2 3เอาเสียงไม่มีแคสเหี้ยอะไรทั้งนั้น
ของใครเนี่ยของใคร
กูอยู่ไหน
อยู่ไหน
อันนี้ของใคร
เหี้ย
ขึ้นมา4อัน
น้องมองไปทางนั้นดิน้องเห็นอีมิเนมไหม
ไม่ใช่เหี้ยนั่นสกุลไหน
กางแขน
อเวเคน
เฮ้ยแปลงร่างเงียบแปลงร่างเงียบ
ความเร็วแสง
แปลงร่างเงียบ
ว้าว
ไอ้วะน่ะ
เฮ้ยความเร็วความเร็วความเร็วคือความเร็ว
ได้ปล่อยบอลได้แล้ว
เว้ย
อุ้ยเนี่ยแดนเราไม่ค่อยขี้โกงเลยพี่ทีรู้
โกงมาก
โว้ นี่กูย้ำหัวด้วย ตายซาศูนย์ไม่ฮีโร่ภาคไหนวะ
เป็นผีซีดีเถื่อนไม่ได้แบบ
เออ
เอ้าเฮ้ย
ถึงเวลาแล้ว
เฮ้ย
หลังจากการฟาร์มมาอย่างยาวนาน
ไหนใช้เดี๋ยวดูดิเอาดิ
เวฟโอเวอร์อีล็อปชั่น
เว้ย
เวฟเวฟเบิร์
โอ้
พีคคอช
เอา
จับมือขาดพี่
พี่จะตัวดำแล้วเนาะ
ฉันไปละ
มันกำลังจะหมดแล้วพี่
หยุดนะเดกูเดกู
โอ้ยโห อ้าวพ่อมึงโคตรดัง มาสัตว์กูกลับมาละใครจะมารับพลังของกูวะ เฮ้ยเทวดามาให้พลัง เจอกู ระเบิดพลัง
เห็นไหมข้างบนมามึงเห็นไหม
ไหน
ก่อนมันมาแล้ว
มาแล้ว
จะทำไม เอ้า
กูขยี้
จะจับจะจับ
ขยี้ กูถี เอ้ยกูกดผิด ไม่บอกว่ามันมี quick time อ่ะ นี่ไงกูไล่ล่ากูไล่ล่าโหดไล่ล่าโหด
กด
ตายซา ฟันดาเอิง
ผมจะไม่ทำร้ายพี่
นอนดำแล้วพี่
เอาใช้ร่างกันไปนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเกียร์แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้าใจไหม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
สัมภเวสีคืนชีพ
เฮ้ยมึง <laughs> มันใส่หมวก
คือได้แล้ว
มันใส่หมวกเป็นรุ่น4เหรอไหนอ่ะนี่คือรุ่นไหนอ่ะรุ่น3
เขาบอกว่าเป็นรุ่น4
โอ้โห
กดฟูจิน
เฮ้ย
สมัย
เฮ้ยอันนี้มันชื่อท่าอะไรนะที่มันเอามือโอโรจิไปอ่ะ
ปิดผนึกสักสู
เฮ้ยนี่มันเทอร์โพไม่ใช่เหรอ
เกมนี้ก็ยังมีโกโจกันเหรอ
หมดแล้วพี่แม่งมีอยู่3ท่า
ซาสึเกะคุงเอาแม่ง
เฮ้ยไอจิวเปิดหางแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ตบทันลื่นกินกูได้ไง
โอ้
Special Space
ทำอะไร
เนี่ยอะไร
นารูโตะมีโดเมนด้วย
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยแล้วนี่ว้าหู
ใครเนี่ย
เกสึกาเทนโช
เพื่อนกูเว้ย
แปลงร่างอิจิโกะบังไคเกสึกาเทนโช เกสึกาสแลช มัลติคัท ฟัน
แบงค์ฟอน
มอนตุยคอป
หนาว เกมเฮียเลยเนี่ยสัตว์
เออมันลองจำมูไม่ได้ว่าอะไรต่อกัน
กาลาโต
แล้วมันก็จะวนๆกันเรื่อยๆ
มาล้นเลย
เอ้ามึง007ไม่ใช่เหรออ๋อมึงยืนซ้อนกัน
เกียร์เติร์ด
เก่งมาก
แบงค์มาก่อนดิ
แบงค์ฟอน
แปลงร่าง บังไค
เพิ่ม
ด้วยแฟงไอ้ชิ้นจะฆ่ากู
เกสึกาเทนโช
โอ้ย
ฟิงเกอร์ซีโร่
ผมมาละ เทคมาโฮ อูดิโอทาวโรด
ทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้ได้อ่ะ
เอ้า
เบบี้เบบี้คัมเมเรซิ
กิกเมช
กิกเมสทำไมเป็นคนดำไอ้เหี้ยเอาละครับวันนี้ JZR เขาหาของดีๆ ถูกๆมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ Control Speed Balance คุณภาพโหดๆใช้ได้ยาวๆ Speed Mouse Control Speed Balance Grip Tape ติดเมาส์กันลื่น Keycap สวยๆเท่ๆ Switch แม่เหล็กก็มีสายคล้องคีย์บอร์ดก็มาปลอกแขนเล่นเกมไว้ถ่ายรูปหล่อๆและอื่นๆอีกมากมายล่าสุดเขารับประกอบคีย์บอร์ดให้อีกเอาเข้าไปอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ทักไปถามเขาได้ที่เพจ JZR ราคาก็ถูกอยู่แล้วแต่ซื้อใน Shopee JZR Gear มีส่วนลดเพิ่มอีกทุกวันอังคารและวันพิเศษต่างๆของดีๆใช้ยาวๆผมก็ใช้อยู่เนี่ยถ้าสนใจก็ต้อง JZR Gear เลยฮะ
เอเวอรี่อารีนาเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่ดูชื่อ
มันไม่มีคนด้วยซ้ำโอ้โห
ไม่มีใคร
เกมโคตรเก่า
เห็นหน้าผมแล้วกูอยากออกเกมแล้ว
โอ้ยน้องมึงหลอกกูวะเนี่ย
ไม่ได้หลอกเข้าไปก่อนแต่ถ้าเราไปสร้างเซิร์ฟเองเราสามารถนี่ได้นะพี่ ulti แบบไม่จำกัดอะ
เหี้ยเหรอ
ลืมวิธีเล่นกันละ
Black Hole
combo ด้วย
Black คือ Hole
Meteor Shower
ยายาโกคู
เล่นไงวะ
เฮียท่าไม้ตายคารูซิ ต่อยแม่เคียวกะสุเกสึ
ได้ไหม skill ไม่จำกัดอ่ะ
ได้แล้วแกตายซะน้องบอส เชีย โอ้ยแล้วรถเทียอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยรถพ่อรถแม่มึง
โอ้ยหยุดเท่หยุดรถเทียนี่เท่
แม่ง เดทอยสมัย
ตายซะควันดำ
โอ้ยผมหยุดแล้วพี่ปล่อยผมไม่
ตายซะพวกแกโอ้ยรถเต็มตัวกูเลยกูหยุดกด skill ไม่ได้ถ้ากูกดหยุดแล้วก็กูตายแน่
ตัด
แกไม่รอดหรอกน้องอ้ำ เอ้าแม่งไม่เข้านี่หว่า
ไม่ได้ ulti วะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไม่จะได้เล่น
รถมันขยับได้ที่มันระเบิดกูแล้ว
เฮ้ยจอนี่
เลิกเหรอพี่มันสนุกตรงไหนวะเล่นอย่างนั้น
แม่งเอ้ยพี่ไอ้คุย
กด awake ไม่ได้อะ awake ulti
ตัวอะไรตัวอะไร
มุยเกสึเอากูตายเลยเจอกูไอ้ซัด มุยเกสึนี่ไงตัดแม่งหมดเลยตึงตึงตึง ตึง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 
เรียกสึนามิมาเปล่าพี่
ไม่เห็นมีอะไรมาเลย
ไม่มีน้ำมาเลยพี่เคยลอง
ไอพีมึงเลิกปลาได้แล้ว
ไม่ใช่กูเลิก
ไอ้เหี้ยไหนมันปลาอยู่วะไอ้ซัด
พี่เจ
เหี้ยเจ
ปั๊ม
กูจะยอมสละทุกอย่างเพื่อฆ่ามึง
กูตายลง
ไอ้เชี่ยพี่ มึงเจอกู มึงไปไหน
กูโดน
โอ้ยปล่อยกูไป มึงละกัน
โอ้ยอย่า
เหี้ยเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย เออ เออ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 เข้าไปถึงมัน นี่ไงเชี่ยหมัดรุ่นกูซัดเออ กูต่อยไม่ถึงมันลิ้นหมัดดาวเหนือ เอาแม่งเดินมาเจอกัน เออต่อยรถนี่แหละไม้ซัด เชี่ยคอมโบรถ100หมัดกับรถตื่นตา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  เชี่ยรถยังไม่แตกเลย
อ๋อเจนอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ข้างบนหิน
เอาขึ้นไปทำไมแล้ว
มันดูดกู
อ้าวไอ้เหี้ยปล่อยทุกคนนะเว้ย
พอแล้วพี่
นี่ไม่ใช่พี่ๆเป็นเพนนะฮะ
ไอ้เหี้ยเพนเลย
What the fuck
ไม่สัตว์ รถกระดึบไปลูกกระดึบไป กระดึบไป มันโดดไปแล้วรถกู ไปลูก มึงอย่ามาปามีดกู เอ้ยควาย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นแอนตี้ดีโอด้วยว่ะถ้า
โดนอะไรอ่ะไอ้รถมันกำลังหลุมระเบิดผม
โอ้ยรถ
ไอ้นี่ออไหมนะ
เดี๋ยวคนเล่นรถเลยเหี้ยแม่งรถทำไร
เฮ้ยเชี่ยออกไหมมาไงกองทัพรถปกป้องฉัน
แล้ว
รวบรถเลยสัตว์รวบรถรวบรถ
กองทัพรถปกป้องฉันซะไม่มีใครทำอะไรฉันได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ว่าเสียงดังมากเลยไม่ได้คำถาม
ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
เดี๋ยวแล้วทำไมตัวผมเหลือแค่นี้วะ อ้าว ตัวผมเป็นบล็อกผมยืนขึ้นไม่ได้พี่ค่ะผมดีผมยืนขึ้นไม่ได้ ไม่สามารถยืนขึ้นได้
แล้วมันดูดไปไม่ขึ้นน่ะเอาขึ้นมาแล้วเอาน้อง
โอ้ยเดี๋ยว
พ่อมึงท่าเหี้ยนี่โคตรรัวเลยโอ้โหอาณาเขต
เอาแล้วทำไมตัวผม
ทำไมเราติดตรงนี้
โอ้ยแขนกูด้วนแขนกูด้วนทีมเอากูเสกแขนมาใหม่โอ้ยแต่นี่มันโกง
เฮ้ย
โอเคกูรู้ละไอตัวที่มันช่วยนี่แหละโหดสุด
อะไรอ่ะ
เลือกตัวไหนเป็นแอซิดดีวะอุ้ยกำแพงหินโลกัน
โดนขัง
ไอ้เหี้ยเพลงไอ้สัตว์เอ้ย
คีย์บอร์ดไม่เหล็ก
ไม่ใครสร้างปราสาทเหี้ยอะไรวะ อยู่ได้แล้ว
ทำไมพี่กดได้รัวๆขนาดนั้นเลยอ่ะ
พี่เรียกไงมันเป็นปุ่ม R เอามาให้ตัวช่วยอ่ะมันกดได้รัวเว้ย เรียกกูเสกประสาทส่งคนเข้าไปส่งคนเข้าไปส่งคนเข้าไปโจมตีมันเจนอนโจมตีเจนอนโจมตี
โอ้ย
น้องเอามันโดนกูลำ โอ้ยมึงจะมานวดกูทำเหี้ยอะไรมึงเห็นรถไหมนะดิ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยรถใหม่เนี่ย
อย่าเลียอย่าเลีย
โอ้ยไม่
ระเบิด สีม่วง
โคตรแหลกเลยสัตว์ไม่ใคร
ดีโอมันไม่ช่วยเหรอ
มันต่อย
โอ้
ตัวโจโจ้ส่วนใหญ่มันต่อย
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้มันแหลก
ใครใช้ตัว
โอ้
โคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลย
Stop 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 อ่ะมาต่อ
แหลกกู
เหี้ยอะไร
เฮ้ยทำไมกูหยุดมึงไม่หยุดวะไอ้เหี้ย
มึงหยุดได้ไหมไอ้เหี้ยหนวดขาว
ทำไมมันหยุดไม่ได้วะ
มึงหยุดได้ไหมไอ้คุย มึงโดนกูแค่
เอาหนวดขาวเพื่อนกูไงกูลูฟี่นะ
โอ้ยโอ้ยเลิกตัดเวลาที
โอ้ยโคตรแหลกเลยโคตรแหลก
สัปดาห์แล้วมีโอโรจิโผล่มารู้สึกยังไง
บักเดทกลางอาณาเขตไม่ได้โดนงูลุมฉก
ตัวขยะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเต็มจอกูเลยวะ
กูเจอของโหดแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะพี่
โอ้โหกูยิงรอบทิศโดนทุกคนไม่ต้องห่วง กูหลุด map กูจะหลุด map น้องกูออกมานอก map แล้ว
โอ้
เซโลเซโลเซโล
มึงเจอกูไอ้สัตว์
โอ้ย
เอา
ช่วย
ไอ้เฟรมไอ้น้องเล่นไปแล้วคุ้มราคาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูส่งบอลมันส่งบอลมันส่งบอลเอากูลอยไปไหนอะบอลอยู่ไหนอะทำไมกูมาอยู่ตรงเนี้ยน้องบอลไหนบอลเราอะ
ไอ้เฟรมมึงอยู่ไหนวะ
มึงหากูไม่เจอหรอก
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูตาย
ขี้อยากเติมเกมนี้เลยว่ะ
ตีสี่พี่ตีสี่พี่จะลง stream
อืม
เราหัวเราะมาทั้งหมด2 ชั่วโมงเต็ม
วันนี้
โดย
ตี 5กูนึกว่าเสพยาเฮียแม่งเล่น Roblox เป็นเสพยาเลยอะ
หัวเราะทั้งคืนไอ้เหี้ย
โดนเข้าไปตัวเดียวแม่งไอ้เฮียขำทั้งคืน
ตอนแรกแม่งก็ต่อยกันดีๆนะ infinite ulti มาแม่งระเบิด
เฮีย ulti ว่าหนักแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้ตัวอาร์เนี่ยแหละเพื่อนช่วยนี่แหละเพื่อนช่วยแม่งสุดโหดอ่ะแม่งรัวสัตว์